สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมในช่องท่านเพียวนะครับ นอนได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ สวัสดีครับพวกผมในช่องท่านเพียวนะฮะ วันนี้ก็ เพื่อนจะมาอีกแล้ว วันนี้เราก็จะอยู่กันที่น้ำตกถ้ำพระนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเปลี่ยนเสื้อนะครับ ต้องเป็นเสื้อแบบสุดเท่านั้นนะ ถ้าเสื้อตัวอื่นใส่ไม่ได้ เป็นไงบ้างครับวันนี้ฟอส
ง่วงฮะ แต่ว่าเต็มอิ่ม
ในกระเป๋านี่ก็แบบว่ามีแต่ของผิดกฎหมายนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเซ็นเซอร์อันนี้หน่อยนะครับ เซ็นเซอร์ไว้ อันนี้เสื้อโนหนึ่งนะฮะ
โนหนึ่งฮะ
นี่ครับ ของเราก็กองเต็มเลย ตอนนี้เย็นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะข้างในจะเป็นไงครับ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งเรือเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พัดก็บินโดรนอยู่ ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกถ้ำพระแล้วครับ <laughs> วันนี้น้ำแห้งมาก อากาศดีมาก ไปดูน้ำกัน โอ้โห น้ำตรงนี้ ต่างจากที่ผมมาครั้งที่แล้วมากเลยครับ โอ้ โอ้ มองแล้วไม่เห็นเลย เย้ โอ้ย น้ำตกที่นี่เป็นไง
ดี
ดีนะ
คิดว่าถ้าน้ำแรงนะก็จะมันกว่านี้แต่ว่าน่าจะเจ็บตัวอยู่
เออแล้วดูที่ตรงนี้ดิมันเรียบไปหมดเลยเห็นปะ
ใช่สวยมาก
เออ
คือปกติน้ำตกมันไม่น่าเรียบได้ขนาดนี้นะ
ก็จริงอ่ะ
สวยมากจริงๆครับทุกคน
เออ
อยากให้มาเที่ยวกัน
เออจริงเป็นไงบ้างโอเค
ผมให้ดีฮะดีดี
ใช่ไหม
เดี๋ยวไปคงมาซ้ำฮะถ้าแบบน้ำสูง
ตอนนี้ ผมหนาวมากแล้วก็กางเกง ขาดไปแล้ว แต่สวยมากครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะครับหนาวมาก โหดูดิ โคตรสวยเลย ตอนนี้ผมก็เดินมาดูพระนะครับแบบใกล้ๆนี่ผมก็ไม่เคยมานะ เพิ่งเคยมาดูแบบใกล้ๆนะครับทุกคนนี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
สนุกครับ
เดี๋ยว
ชอบเลย
โอ้ดีดีเลย
ม่วนหลายม่วนหลาย
ตอนนี้ตื่นแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงนะครับ ท้องฟ้า สวยมากวันนี้ สวยเกิน ตอนนี้ก็มานั่งกินมาม่านะครับ หิวแต่เช้า นี่ครับ นี่คือบรรยากาศเช้าในวันนี้นะครับนี่ข้างล่าง กางเต็นท์อากาศดีมากผู้ชายคนแรกที่ตื่นขึ้นมานะครับก็คือนี่เลย เป็นไงหลับสบาย
อืม
อากาศดีเกินนี่แดดแปดโมงนะ
อืมตามมัน
เดี๋ยวเราจะเก็บซากทั้งหมดนี่นะครับเพราะว่าซากเยอะมากแล้วคนก็เดินผ่านไปผ่านมานะตื่นมาเพิ่งรู้ว่าเละขนาดนี้ ตอนนี้เราก็เก็บทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ สะอาดเหมือนเดิมขยะเราก็เก็บมาหมดแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาภูทอกนะครับมาแวะกินข้าวก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นไปหลับแบบทุกคนหลับกันหมดนะครับแบบไม่มีใครเหลือพลังงานอีกแล้วนะครับเออนี่ยังอีกไกลนะครับตอนนี้ยังเช้าเลยอ่านี่ร้านข้าวแล้วนะครับ เป็นร้าน เออร้านอาหารตามสั่งนะฮะแล้วก็มีไก่ย่างตรงนี้นะครับ นี่แว่นเก็บทรงอยู่แล้วครับเราก็รับน้ำวิตามินแต่เช้านะครับนี่เลยโค้ก เต็มโต๊ะเลยครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับแดดแรงมาก ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ภูทอกกันนะครับ ทางยาวมากสูงมาก ทางอีกสูงมาก ขึ้นมาเห็นวิวข้างนอกกันนะครับข้างบนแม่งก็อีกสูงจัด อ้าสูงมาก สวยเกิน เย้ เป็นไงบ้าง
เสี่ยวฮะสวยด้วย
ว้า สวยเกิน
พี่ลองมองไปเลย
มองแล้วกูมองหลายรอบแล้ว
พอ
อากาศดีเกิน
โอ้น่านอนว่ะ
ตรงนู้นคือมองเห็นแบบภูเขาไกลๆนู่นเลยนะครับ เห็นแบบไปถึงนู่นเลย แต่ว่าถ้าเป็นตาจริงก็จะเห็นไกลๆเลยฮะ สวยเกินตรงเนี้ย อันนี้เป็นจุดที่โดรนตกนะครับนี่เลยตรงนี้จำได้เลยมากับเพื่อนครั้งนู้น โดรนตกไปต่อหน้าต่อตานะครับแต่ว่าตรงนี้จะสวยมากๆผมชอบจุดนี้ที่สุดนะแล้ววันนี้ท้องฟ้ามันโปร่งมากมันก็เลยมองเห็นได้ไกลมากนะครับไกลเกิน จุดนี้เป็นไงบ้างครับ
สุดยอด
เป็นไงครับจุดนี้
สบายครับเย็นน่านอนนะ
สบายมาก
อืม
บ้านตัวเอง
สบายเกินอ่ะ สบายสบาย เพื่อนๆเราตอนนี้ก็สลบไปแล้วนะฮะ อากาศดีเกิน
เพลงโยเนียครับแล้วก็ลมก็จะแรงทุกครั้งเลยครับ
เยอะด้วย ลมแรงเกิน แรง ทางแคบมากดูดิ
ตรงนี้ไม่ไหวว่ะพี่
โอ้ โห
แต่พัดแต่พัดน่าจะกลัว
สูงมาก
พัดน่าจะกลัว
อืมดูทางสิแคบมากเลย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้นเจ็ดแล้วนะครับมีแต่ป่าแล้วก็ไม่เห็นวิวนะครับเพราะว่าข้างๆอะรกมาก นี่ เป็นไง
ตกคือตายอ่ะ
เออ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ทางลงสูงมาก สูงเกิน โอ้ชันมากครับ สูงมากครับ กว่าจะลงถึงโอ้นี่คือจุดชมวิวภูวัวฮะ ดูสิ สวยมาก อ้ายสวยจังโคตรสูง
เชื่อใคร
ทางลง ตอนนี้เรามาเดินกลับทางเดิมหมดแล้วครับขากลับเพื่อนก็อยากเดินทางนี้นะครับเพราะว่ามันเสียวดีเป็นไงฮะทางนี้
ไม่ชอบไม่ชอบเลยไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบเสียว
เดี๋ยวก็ชินแฮทเดี๋ยวก็ชิน
ไม่ชินหรอก
ปีนขึ้นมาไงนะ ต้องใช้
เดิน
ใช้เครนเลยปะ
นี่ก็ต้องปีนไง
อยากรู้วิธีตั้ง
อ่ะ ดูสิ ตอนนี้มันเบียดมากครับ อ่ะ โอเครีบไปเลย
ดีสวยมากครับ
ใช่ไหม
ฟินฟินฟินเลยไม่คิดว่าบึงกาฬจะมีที่เที่ยวที่สวยงามขนาดนี้
เออ
มีตั้งหลายที่นะ น้ำตกเขาสามวาฬแล้วก็ที่เนี่ย
มันยังมีอีกหลายที่นะที่แบบผมก็ยังไปไม่หมดเลยไงเราลงมาแล้ว
โอ้ยฝรั่งที่นี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนนี้เรามาถึงข้างบนแล้ว ลมดีมาก
สุดยอด สวยมาก เขาสามวัน
มันตายข้างทาง
ฮ่าฮ่า
เอาไปตายที่บ้าน
นี่ครับ
ให้เป็นตาบาป
product ที่ผมได้ชมก่อนใครนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะ
เห็นตลอดเวลา
เดี๋ยวเราจะลงไปเลยเราจะแวะแค่ที่หินสามวานที่เดียวนะครับเพราะว่าเวลามันจะไม่ทันแล้ว
ไม่ใช่หรอก
เพื่อนๆยังต้องไปนั่งเครื่องบินอีกนะครับ
พูด เรื่อง
โอ้ แรงมาก ตอนนี้เพื่อนๆก็จะกลับแล้วนะครับเอาของมาฝากไว้กับผมผมก็ต้องเอากลับไปให้มันอีก
อันนี้ของแถม
โอ้ยหม้อเนี่ยนะ
ฝากล้างด้วย
ดูมันปากหม้อผมครับมันไม่ล้างด้วยดู
นี่
โอ้โหโอเคเดี๋ยวให้เพื่อนๆกลับบ้านดีกว่าครับแค่นี้แหละ
คิดถึงบึงกาฬมากเลยครับ มากี่รอบก็สนุกนะ
อ่า อืม
ตอนนั้นมาตั้งนานแล้วเรามาวิ่งแข่งกันนะนะเตะเตะบอลแล้วก็วิ่งแข่งหน้าบ้าน
อ่าใช่ใช่ สมัยแรกครั้งแรกเพื่อนกลับแล้ว เพื่อนกลับแล้ว เย่